เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันแล้วเราทำไปพร้อมกันเลยนะครับก็อันนี้นะครับเป็นร้านค้าร้านหนึ่งแล้วกันนะครับที่เอามาให้ผมดูแล้วก็บอกว่าถูกไหมผมก็เลยบอกว่างั้นผมขออนุญาตนะครับไม่บอกว่าร้านอะไรแล้วกันแล้วก็ขอเป็นวิทยาทานนะครับที่จะให้ seller เราดูว่าจริงๆทุกร้านก็มีแหละแต่ว่าผมอยากจะให้ร้านนี้ดูไปด้วยเขาคงดูผมอยู่นะครับให้เขาดูว่าคิดแบบนี้มันเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็อยากจะให้ทุกท่านรู้ว่าคอนเซ็ปต์มันเป็นไงอย่างแรกเลยนะครับเราต้องเข้ามาที่รายรับของฉันนะครับเนี่ยนะครับเมาส์ผมจี้อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเมาส์เราเข้ามานะครับซ้ายมือนะครับมาที่การเงินแล้วเรามาที่รายรับของฉันพอเราเข้ามานะครับเราเลือกมาที่ภาพรวมรายรับแล้วก็รายการทางรายรับรายละเอียดรายรับแล้วก็ใบแจ้งหนี้และใบลดหนี้นะครับวันนี้เราจะดูรายได้ถูกต้องไหมครับว่า lazada โอนมาให้เราเท่าไหร่เรามาที่รายละเอียดรายรับที่ตรงนี้นะครับก็อันนี้นะครับบอกก่อนว่าเป็นร้านที่เขาเอามาให้ผมดูนะครับร้านที่เอามาให้ผมดูเขาน่าจะดูอยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าคุณจะทำเป็นเดือนก็ได้หรือคุณจะทำเป็น week ก็ได้แต่ในณวันนี้นะครับผมจะทำเป็น week ให้ดูก่อนเพราะว่าทำเป็น week เนี่ยมันดูง่ายกว่านะครับเพราะงั้นนะครับก็คือผมจะดูรอบนี้ให้เขาก็คือเป็นรอบที่เขาถามผมมานะครับก็คือว่าปกติเนี่ย lazada จะตัดรอบเที่ยงคืนวันอาทิตย์แล้วก็เริ่มใหม่วันวันจันทร์นะครับแล้วก็จะไปตัดรอบใหม่วันอาทิตย์เพราะงั้นนะครับอันนี้ก็คือเรียกว่าเจ้าของคำถามมาให้ผมดูนะผมจะเอาสัปดาห์นี้นะครับที่เขาถามผมมาก็คือวันจันทร์ที่หนึ่งนะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับเอาแค่อาทิตย์เดียวก่อนของเพื่อนๆถ้าดูผมอยู่นะครับคุณก็มาดูเป็นอาทิตย์อย่างนี้นะครับคุณจะดูอาทิตย์ที่แปดถึงสิบสี่ก็ได้คุณดูเป็นอาทิตย์มันจะง่ายกว่านะครับเพราะว่า lazada ตัดรอบเป็นอาทิตย์อ่าพอคุณเลือกวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดก็คือเลือกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยนะครับของทุกวีคเลยนะครับอ่าแล้วคุณคุณก็มากดคำว่ากำหนดนี้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับคุณก็มากดอ่าเดี๋ยวอ่ามันจะมีคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยนะครับอ่าดาวน์โหลดคุณยังไม่ต้องไปสนใจเงินข้างบนนี้นะครับไม่ยังไม่ต้องไปสนใจนะครับเลือกคำว่าดาวน์โหลดนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดคำสั่งซื้อนะครับเป็น Excel นะคุณต้องเอาไฟล์เป็น Excel นะครับมันจะมี ซี วี เอส กับตัว Excel นะครับดาวน์โหลดขึ้นมาเลยครับตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ก็ให้คุณกดตกลงนะครับกดคำว่าดาวน์โหลด result file เนี่ยนะครับออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ export ออกมาเป็น Excel เนี่ยนะครับคุณก็มาเปิดดูอย่างนี้นะครับคุณก็มาเปิดดูมันจะมาเป็นอย่างนี้นะครับผมให้คุณดูก่อนนะครับแถว E นะครับผมแถว E เนี่ยคือจำนวนเงินนะครับคุณต้องมารูดอย่างนี้เลยนะครับผมรูดแบบนี้นะครับรูดมาบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับคุณยังไม่ต้องไปสนใจมันนะว่ามันมีค่าอะไรบ้างนะครับคุณทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับแล้วคุณจะไม่งงนะครับหรือถ้าเกิดใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ถ้าได้ผลลัพธ์เหมือนกันก็ไม่ได้หมายว่าคุณทำผิดนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าผมทำผิดด้วยนะครับวิธีการอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าปกติผมทำแบบนี้แล้วกันนะครับคุณรูดลงมาถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับคุณเห็นไหมมันร้านนี้แสดงว่าเขาก็ขายไปเยอะนะคุณรูดลงมาถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับอันนี้บรรทัดที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับคุณเห็นเครื่องหมายเหลืองๆนี่ไหมครับถ้าคุณ export มามันจะมีแบบนี้นะคุณต้องแปลงเป็นตัวเลขก่อนนะครับเนี่ยคุณกดที่เครื่องหมายเหมือนไอ้ตกใจสี เหลืองๆเนี่ยนะครับแล้วคุณแปลงเป็นตัวเลขนะครับถ้าคุณไม่แปลงเป็นตัวเลขอ่ะมันติดสูตรมามันจะทำอะไรต่อไม่ได้ครับคุณแปลงเป็นตัวเลขนะครับมันก็จะได้เป็นอย่างนี้มานะครับพอมันได้เป็นอย่างนี้มาเสร็จนะครับสิ่งที่ผมจะให้คุณทำนะก็คือคุณลองมา sum ดูนะครับ sum ดูนะครับก็คือรูดตั้งแต่แถวใต้บรรทัดอันแรกก็คือบรรทัดที่สองนะครับคุณรูดลงมาเลยนะครับผมให้คุณมาดูก่อนนะครับแล้วคุณก็กด sum นะครับว่าได้ตัวเลขเท่าไหร่นะครับ อ่ะ คุณจะได้ตัวเลขมา สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทสี่สิบเจ็ด อันนี้นะครับคุณจำไว้ก่อนนะครับแต่อันนี้นะครับผมบอกคุณไว้ก่อนว่ามันยังไม่รวมค่าโฆษณานะครับเวลาคุณ export ออกมาถ้าคุณจะมาดูค่าโฆษณานะครับคุณก็เข้ามาอีกหน้าหนึ่งนะครับเข้ามาหน้านี้เข้ามาหน้าเดิมเลยนะครับเข้ามาที่ยอดของฉันนะครับเนี่ยรายงานทางการเงินนะครับคุณมาที่ยอดของฉันนะครับเนี่ยเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้คุณไม่ต้องไปสนใจนะคุณก็กากบาทปิดไปนะครับคราวนี้คุณมาดูนะครับคุณมาดูที่คำว่าใช้จ่ายนะครับใช้จ่ายนะครับใช้จ่ายนะครับคราวนี้คุณก็จะดู week ของวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดถูกต้องไหมครับคุณก็ไปดูเลยนะก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤษภาอันนี้ผมสมมุตินะครับแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้สมมุติหรอกก็คือร้านนี้เขาถามผมมา week นี้แหละนะครับผมก็เลยเอาเอา week นี้มายกให้ดูนะครับอ่ะคุณก็มากำหนดนะครับหนึ่งถึงเจ็ดมีนาเหมือนกันนะครับปุ๊บนะครับเสร็จแล้วคุณก็กดดาวน์โหลดเนี่ยนะครับอ่ะกดดาวน์โหลดก็ export เป็น Excel นะครับแล้วคุณก็รอมันนิดนึงแต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับคุณกดยืนยันไปก่อนก็ได้นะแล้วเดี๋ยวคุณมากดดาวน์โหลดใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะตัวนี้แหละครับก็คือดาวน์โหลด result file มานะครับแล้วคุณก็มาเปิดนะครับเป็น Excel นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับอ่ะผมจะให้คุณดูนะครับว่าคุณเห็นไหมครับว่าร้านเนี้ยนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับเสียค่าโปรโมทไป หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเพราะงั้นนะครับผมจะก๊อปไอ้ตรงเลขตัวเลขตัวตัวนี้นะครับมาให้คุณดูก่อนนะครับผมจะก๊อปแล้วผมจะมาใส่ไฟล์นี้นะครับไฟล์ที่ผมเมื่อกี้นะครับคุณเห็นไหมครับว่าร้านนี้นะครับรายรายรับนะรายรับนะครับรายรับนะครับ สี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ดนะครับแล้วก็คุณก็ copy เมื่อกี้นะครับค่าโฆษณามานะครับตัวนี้อ่ะเหมือนเดิมนะครับถ้ามันขึ้นเครื่องหมายสีเหลืองๆตัวตัวนี้นะครับให้คุณเปลี่ยนแปลงเป็นตัวเลขก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับคุณเอาสองตัวนี้นะครับมามาลบกันนะครับกดเท่ากับนะครับก็คือเราจะไปเอาเซลล์นี้นะครับแล้วก็บวกด้วยเซลล์นี้นะครับมันก็จะได้เท่ากับ สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ด ผมให้คุณดูนะครับ สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ด มันจะตรงกับเงินที่ Lazada บอกเราหรือเปล่านะครับอ่ะเราก็มาหน้านี้นะครับแล้วเราก็ลองมาเช็คดูนะครับว่ารายรับของเรานะครับเมื่อยอดของฉันนะครับเงินออกนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ยเวลาเงินมันเข้ามันจะเข้าวันพุธที่สิบนะครับเวลาเราจะโหลดนะครับเราต้องมาโหลดวันจันทร์ที่แปดถึงวันนั้นที่ที่สิบสี่นะครับแล้วเรามากดกำหนดดูนะครับอ่ะจริงๆเราดูตรงนี้เราก็รู้นะครับว่ายอดเงินเนี่ยมัน สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ด มันก็จะเท่ากับตัวเลขของผมตรงนี้นะครับที่ผมบอกเนี่ยสามอ่ะ สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ด แต่ถ้าใครไม่ชัวร์นะครับคุณจะดาวน์โหลดมาดูก็ได้นะครับเนี่ยดาวน์โหลดตรงนี้มาดูนะครับผมกดยืนยันก่อนนะเพื่อนระบบของ Lazada อาจจะอ่องๆตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือพอเราดาวน์โหลดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะรู้คุณจะรู้เลยนะครับว่า week ที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษายนนะครับเงินจะเข้าวันพุธที่สิบถ้าไม่ติดวันหยุดนะครับถ้าวันหยุดมันก็จะขยับออกไปหนึ่งวันถ้ามีสองวันก็ขยับออกไปวันพฤหัสถ้าสองวันก็ไปเข้าวันศุกร์ สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ด อ่ะตรงนี้คุณรู้แล้วนะครับว่าเนี่ยคุณขายของคุณได้รับเงินมาเนี่ยคือ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ด นะครับโดย Lazada หักไปนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ พันเก้าร้อยแปดสิบ เหลือ สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ด นะครับ ใครสงสัยหน้าตรงนี้นะครับ รู้สึกว่ามันงงๆนะครับ ผมจะให้คุณ copy มาอีกหน้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลคุณนะว่าทำไม คุณ copy มาเสร็จปุ๊บนะครับ คุณต้องเอาผล sum ออกก่อนนะครับ เนี่ยผล sum ออกก่อนนะครับ ตรงที่ผม sum เมื่อกี้ คราวนี้นะครับ เราจะมาให้ง่ายนะครับ เราก็มาทำเป็นเขาเรียกว่า pivot table เราต้องเลื่อนขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณอยากให้ดูง่ายนะครับ คุณเอาเมาส์เนี่ยไปจี้บรรทัดที่หนึ่งนะครับ แล้วคุณไปที่ข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยคุณมาใส่ตัวกรองนะครับ มันก็จะกรองคุณได้นะนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับ คุณอยากดูว่าสมมุตินะวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ วันที่หนึ่งเมษายนคุณขายคุณขายไปกี่กี่ออเดอร์ มันก็จะบอกคุณขึ้นมานะครับ เราเลือกแต่วันที่หนึ่งได้นะครับ เพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คุณจะต้องคุณจะต้องมาคุณจะต้องมาใส่ให้มันเป็นตัวกรองก่อนนะครับ หรือว่าคุณจะดูคำสั่งซื้อก็ได้ หรือคุณจะดูตามรหัสก็ได้นะครับ อันนี้คุณสามารถมาทำได้นะครับ ก็อันนี้ Excel ผมไม่รู้ว่าอาจจะง่ายสำหรับบางคนนะครับ หรือบางคนถ้าไม่ถนัดมันอาจจะดูแบบยากนิดนึง แต่ผมอยากให้คุณทำไปพร้อมกันกับผมนะ แล้วคุณก็มากรองดูเนี่ยว่าคุณอยากจะดูอะไรเนี่ยอ่ะตัวนี้นะครับ สมมุตินะแถวดีเนี่ย Lazada มีหักค่าอะไรคุณไปบ้างอ่ะของร้านนี้นะครับก็จะมี LazCoin Discount อ่ะที่โดนหักนะครับ ค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ค่าบริการโปรโมทสินค้านะครับ ค่าโปรแกรมส่งฟรีกับ Lazada ยอดรวมของสินค้า แล้วก็หักค่าธรรมเนียมการขายสินค้านะครับ ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับอ่ะสมมุตินะผมอยากรู้ว่าร้านนี้นะครับโดนส่วนลด LazCoin ไปเท่าไหร่เนี่ยเวลาคุณใช่ไหมครับว่าเมื่อก่อนมันมี cashback โปรแกรมแบบ cashback ให้ลูกค้า ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น LazCoin แล้วนะครับ ร้านนี้นะครับเมื่อ week วันที่หนึ่งเมษาถึงเจ็ดเมษายนนะครับโดนหัก LazCoin ไปเท่าไหร่เราก็มาดูได้นะครับเนี่ยมันจะขึ้น LazCoin คุณเห็นไหมครับพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณคุณก็มา sum ตัวเลขข้างล่างดูไว้นะครับว่าเฉพาะ LazCoin อย่างเดียวโดนคุณโดนหักไปเท่าไหร่เนี่ยให้คุณดูนะครับคุณก็จะโดนหักไป week นี้นะครับเฉพาะ LazCoin อย่างเดียวก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทจุดหนึ่งแปด เราก็สามารถรู้ได้นะครับ เพราะงั้นตรงนี้นะครับไม่มีอะไรยากนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะกรองดูอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณจะกรองดูอะไรนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับที่ผมบอกนะครับว่าถ้าจะให้ดูง่ายที่สุดนะครับ คุณทำแบบผมเลยนะครับ คุณมาหน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณมาใส่ตัวกรองอะไรเรียบร้อย เราเอาเมาส์มาจี้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ตัวนี้นะครับคำว่าแทรกนะครับ แล้วเรามาที่ pivot table นะครับ แล้วเราก็กดตกลงนะครับ โทษทีนะครับ เราต้องมาจี้บรรทัดที่สองนะครับ ต้องบรรทัดที่สองด้วยนะครับ ถ้าคุณไปจี้อันอันแรกมันไม่ขึ้นมานะครับ มันขึ้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ย มันจะเป็นช่องดำๆอย่างนี้ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นสีขาว เพิ่นคอมพิวเตอร์ของผม ผมชอบตั้งให้มันเป็นสีดำนะครับ คราวนี้นะครับ เราจะเอาค่าอะไรมาดูบ้าง ผมจะเอาแค่สามค่ามาให้คุณดูหลักๆนะครับ ซึ่งสามค่านี้เพียงพอแล้วที่คุณจะรู้ว่าร้านคุณโดนหักอะไรค่าอะไรไปบ้างนะครับ และเดี๋ยวสุดท้ายคุณมาใส่ทุนทีเดียวนะ คุณจะรู้ทันทีเลยนะครับ ค่าที่หนึ่งนะครับ ผมจะให้คุณเอาค่าเนี่ยคุณไอตรงนี้นะครับ คุณเลือกคำว่ารายการเลือกชื่อนะครับ ธุรกรรมนะครับ ไม่รู้คุณจะมองเห็นหรือเปล่านะเพลินถ้าดูในมือถือมันอ่านเลยนะครับ ชื่อรายการธุรกรรมเนี่ยนะครับ ที่ผมเอาเมาส์จี้อยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่รายการที่สี่นะครับ คุณลากลงมาใส่ในคำว่าคอลัมน์นี่เลยนะครับ คุณใส่มาในคอลัมน์แล้วนะครับ ชื่อธุรกรรมนะครับ ใส่ลงมาในชื่อคอลัมน์นะครับ เสร็จแล้วคุณเลือกจำนวนเงินนะครับเนี่ยตรงตรงนี้ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าจำนวนเงินนะจำนวนเงินนะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ รวมภาษีนะครับ คุณเลือกลากลงมาคำว่ามาที่ pivot table เลือกลงมาบรรทัดข้างล่างที่เขียนคำว่าค่านะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับ คุณเลือกรายการ เอส เค ยู นะครับ คุณเลือกรายการ เอส เค ยู นะครับ จริงๆมันทำได้หลากหลายนะ แต่ว่าคุณไป adapt เองนะ แต่ว่าที่ผมมาพูดเนี่ยคือ ถ้าคุณใส่สามค่าเนี้ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่คุณจะรู้ว่า Lazada หักคุณไปเท่าไหร่ ตอนสุดท้ายคุณมาใส่ทุนปุ๊บคุณจะรู้เลยว่า เอส เค ยู เนี่ยคุณขายไปคุณกำไรเท่าไหร่ ต่อมาคำว่า เอส เค ยู ร้านค้านะครับ เอส เค ยู ร้านค้าคุณลากลงมาที่คำว่าแถวข้างล่างเนี่ยนะครับลากแล้วปล่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ คือเราอยากจะรู้อะไรนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับว่าเขาหักค่าเนี่ย lazcoin เนี่ยคุณเห็นไหมครับหัก lazcoin คุณไปเท่าไหร่นะครับหักค่าธรรมเนียมการชำระเงินคุณไปเท่าไหร่นะครับหักค่าโปรโมทสินค้าคุณไปเท่าไหร่ ค่าโปรแกรมส่งฟรีกับ Lazada ไปเท่าไหร่ ยอดรวมสินค้าเท่าไหร่หักค่าธรรมเนียมการขายสินค้าเท่าไหร่ แล้วก็ผลรวมทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วนะครับให้คุณมาดูนะครับช่องนี้นะครับ สี่เจ็ดเก้าสองเจ็ด นะครับมันก็คือช่องเดียวกับที่ผมมาทำอันนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมทำให้คุณดูคุณจำได้ไหมครับช่องนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมอ่ะที่ผมไฮไลท์ไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมทำเป็นสีเหลืองให้ดูดีกว่าตรงนี้ครับ สี่เจ็ดเก้าสองเจ็ด นะครับตรงกับ pivot table มาอ่ะคุณมาดูนะครับอ่ะนี่ครับ สี่เจ็ดเก้าสองเจ็ด นะครับมันก็คือสีเหลืองที่ผมไฮไลท์เอาไว้ตรงนี้นะครับและต่อมานะครับอ่าตรง pivot table ตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือที่คุณได้รับเงินมานะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็อันนี้นะครับผมจะจะอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆก็คืออันนี้คุณได้รับมาใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้เงินที่คุณได้รับมา สามหมื่น กว่าเนี่ยก็คือให้คุณมาดูตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณเอาที่เมื่อกี้ที่ผมบอกคุณอ่ะมันยังไม่รวมค่าโฆษณานะครับถ้าคุณเอาค่าโฆษณานะครับมามาก๊อปมามาตรงนี้นะครับตรงนี้ค่าโฆษณานะครับแล้วคุณก็ใส่สูตรนะครับก็คือมันไม่มีอะไรมากคุณใส่เท่ากับนะครับเท่ากับตัวนี้นะครับบวกด้วยตัวนี้นะครับมันก็ได้เท่ากับ สามหมื่น ตรงนี้นะครับก็คืออ่าอันนี้ก็คือรายรับนะครับซึ่งมันก็จะตรงกับที่ผมบอกตรงนี้นะครับ สามหมื่น เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทจุดสี่เจ็ดนะครับอ่ะต่อมานะครับถ้าคุณอยากจะรู้นะครับว่าสมมุตินะคุณขาย เอส เค ยู นี้ไปผมจะยกตัวอย่าง เอส เค ยู ไหนดีแต่สมมุตินะครับสมมุตินะผมอยากจะยกตัวอย่างหมายเลข เอส เค ยู นะครับอ่ะหมายเลขคำสั่งซื้อผมจะยกมาตัวอย่างคำสั่งซื้อหนึ่งนะครับไม่ต้องสมมุตินะครับตัวนี้นะครับคุณมาดูเองก็ได้นะครับอ่ะผมเอาตัวอย่างตรงนี้แต่คุณจะกด copy ไม่ได้นะครับคุณต้องกดคลิกขวานะครับผมคุณกดคลิกขวานะครับแล้วคุณมาที่คำว่าคัดลอกเนี่ยคัดลอก Ctrl C ไม่ได้นะครับคุณต้องกดคำว่าคัดลอกนะครับคุณกดคัดลอกเสร็จปุ๊บมาแล้วคุณเข้ามาที่หน้ารายการคำสั่งซื้อนะครับก็คุณเลือกมาคำว่าทั้งหมดนะครับแล้วคุณก็มาวางไว้ช่องนี้นะแล้วคุณ Ctrl V นะครับคุณก็มากดดูตรงนี้นะครับผมแล้วคุณก็มากดดูตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ นะครับ ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับว่าเวลาลูกค้าซื้อสินค้าเนี่ยเราจะโดนหักเท่าไหร่ผมมาให้คุณดูนะครับเนี่ยอันนี้คือรายการที่เราได้รับเงินนะครับแล้วเดี๋ยวคุณมาดูนะว่ามันตรงไหมว่าเวลาเรา export ออกมานะครับตอนนี้นะครับผมจะกลับมาที่หน้าหน้าของ Pivot Table นะครับผมจะมาที่กองที่หมายเลขคำสั่งซื้อนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วคุณก็ติ๊กออกไปให้หมดเลยนะผมจะเอาแค่อันนี้อันเดียวนะครับกด Ctrl V เลยนะครับแล้วก็กดคำว่าตกลงนะครับมันจะมาเข้ามาหน้านี้นะครับคุณมาดูนะครับว่า Lazada หักอะไรคุณไปบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพิมพ์สีเหลืองๆให้คุณดูนะครับคุณขายสินค้านะครับเมื่อกี้รายการนี้คุณดูนะครับว่ายอดรวมสินค้านะครับ ห้าห้าแปดจุดแปดสอง นะครับคุณมาดูนะครับว่ามันตรงกันไหมนะครับ ห้าห้าแปดจุดแปดสอง นะครับก็คือ อ่ะยอด ยอดรวมสินค้านะครับหมายว่าคุณขายร้านเนี้ยเขาขายไปก็คือตัวนี้นะครับ เท่ากับ ยอดรวมสินค้าคุณเห็นไหมครับสองเจ็ดเก้าเพิ่นลูกค้ารายนี้นะครับซื้อสอง สองชิ้นนะครับมันก็จะเป็น ห้าห้าแปดจุดแปดสอง อ่ะคุณมาดูนะครับ ห้าห้าแปดจุดแปดสอง ตรงกันไหมครับอันนี้ตรงกันแล้วนะครับอ่าต่อมานะครับตรงที่คราวนี้คุณอยากจะรู้แล้วนะครับว่า ห้าห้าแปดจุดแปดสอง นะครับ Lazada หักไปเท่าไหร่นะครับผมจะพิมพ์ย่อๆนะครับว่า Lazada นะครับหักเราไปนะครับมากดสูตรนะครับเท่ากับนะครับ เท่ากับอันไหนที่เป็นลบนะครับคุณกดได้เลยนะครับมันก็จะเป็นช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับบวกช่องนี้ อันไหนเป็นบวกไม่ไม่ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ ปุ๊บ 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 พูดง่ายเราขายของไป ห้าร้อยห้าสิบแปดบาทจุดแปดสอง นะครับ Lazada หักเราไป หนึ่งร้อยสิบสี่บาทจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับเพราะงั้นเราจะเหลือนะครับเหลือ นะครับ ก็ จะเท่ากับ นะครับ จะเท่ากับ อันนี้นะครับ แล้วก็ลบ เอ้ยนะครับอันนี้นะครับบวกด้วย แถวนี้นะครับเราก็จะเหลือ สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทหนึ่งหนึ่ง นะครับอ่ะคุณมาดูนะครับมันตรงกันไหมนะครับ นี่แหละอันนี้นะครับ สี่สี่หนึ่ง สี่สี่สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทจุดสิบเอ็ด บาทนะครับเนี่ยแหละเป็นคำถามที่ร้านค้าคนเนี้ยถามผมมาว่าพี่ครับทำไมมันไม่ตรงกันผมได้เงินมาแค่ สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์ นะครับคุณอย่าลืมนะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกว่า Lazada ยังไม่ได้หักค่าโปรโมทสินค้าเพราะว่าค่าโปรโมทสินค้าเนี่ยจะไปหักอีกหนึ่งวีคนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องเอาห้าสิบหกนะครับเนี่ยร้านนี้มีค่าโปรโมทสินค้านะครับเนี่ย ห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง เนี่ยคุณจะต้องเอา ห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง มาหักออกออกมาด้วยนะครับเนี่ยอ่ะผมก๊อปมานะครับก๊อปมาแล้วผมจะมาวางใน Excel ให้คุณดูนะครับว่า Lazada ไม่ได้มั่วนะครับอ่ะผมจะเขียนนะครับว่าค่าโปรโมทสินค้านะครับก็คุณก็มาวางเลยนะครับ อ่ะเท่ากับ ห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง นะครับอ่ะคุณก็มาเขียนอีกนะว่ายอดคงเหลือแล้วกันนะครับยอดคงเหลือ คุณอาจจะไม่ต้องทำแบบนี้ทุก เอส เค ยู ก็ได้นะครับ แต่ผมทำให้คุณเห็นว่าการคิดเป็น เอส เค ยู ก็คิดได้แล้วมันตรงด้วยนะครับ เพราะงั้นนะครับ เราได้รับเงินมา สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เท่ากับแถวนี้นะครับ คุณเอาเมาส์ไปจิ้มเลยนะครับ แล้วคุณก็กดบวกมาลบกว่านี้ มันก็จะได้เท่ากับ สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ คุณเห็นไหมครับ อ่ะ แล้วคุณมาดูนะครับ มันตรงไหมครับ อันนี้นะครับ ตรงกับที่รายงานทางการเงินบอกเลย ถูกต้องไหมครับ เนี่ย ออเดอร์เวลาคุณจะปริ้นหรือว่าอะไรเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือตัวที่จะบอกเลยว่าคุณเนี่ยจะได้จะได้รับเงินสุทธิที่เหลือถึงคุณเนี่ยเท่าไหร่ก็คือมันก็จะตรงกับที่ผมเอารายงานทางการเงินมาบอกให้คุณเนี่ยคิดให้คุณดูทุกอันเลยว่าสุดท้ายแล้วนะครับ คุณขายไป ห้าร้อยห้าสิบแปดบาทจุดแปดสอง Lazada หักคุณไป หนึ่งร้อยสิบสี่บาทจุดเจ็ดหนึ่งนะครับคุณจะเหลือเงิน สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วคุณก็ยังเสียค่าโปรโมทไปอีกนะครับ ห้าสิบหกจุดหกหนึ่ง สุดท้ายแล้วนะครับ คุณก็จะได้รับเงิน สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์ สำหรับ เอส เค ยู นี้นะ อ่ะ และอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกคุณใช่ไหมครับว่า อันเนี้ยคุณอยากรู้ว่าคุณกำไรเท่าไหร่ ก็คุณก็ใส่ไปนะครับ เพลินผมถามลูกค้ามาแล้วนะครับว่า ผมไม่ขอบอกนะว่าสินค้าเขาเขาเป็นอะไรนะครับ แต่เขาบอกผมว่าเนี่ยที่เขาขาย สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับ ต้นทุนเขาคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะงั้นเขาขาย สอง ชิ้นต้นทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับ สามร้อย แต่ถ้าเป็นของคุณเองคุณก็ต้องไปใส่ของคุณเองนะ อันนี้เขาบอกผมมานะ ผมจะทำให้เขาดูเฉยๆนะครับ เพราะงั้นนะครับต้นต้นทุนนะครับ ต้นทุนคุณคุณพิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต้นทุนนะครับ ต้นทุนของเขานะครับ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ก็ สอง ชิ้นก็เท่ากับ สามร้อย เพราะงั้นผมจะพิมพ์อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ให้ให้ดูง่ายๆนะครับว่าเราจะเหลือกำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็เอาช่องนี้นะครับ ที่เราได้รับเงินมานะครับ ก็คืออ่าก็คือเท่ากับนะครับ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์นะครับ แล้วก็เอามาลบกับ สามร้อย นะครับ คุณก็จิ้มมันไปเลย แล้วมันก็จะเหลือกำไร แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ บาทนะครับ อ่ะนะครับ คราวนี้ถ้าคุณจะทำให้ละเอียดลึกไปกว่านั้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะ คุณขายไปนะคุณเหลือเท่านี้แล้วกัน เนี่ย อ่า คุณเหลือเท่านี้นะ Lazada โอนเงินมาให้คุณนะครับ สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์สำหรับ เอส เค ยู นี้นะครับ หมายว่าคำสั่งซื้อนี้นะ คุณเหลือกำไรอยู่ แปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วผมก็อยากจะรู้ว่าร้านนี้ได้กำไรเท่าไหร่นะครับ เขาคิดไม่เป็นนะ แต่เขามาถามผมว่าคิดยังไง อ่ะ ผมก็จะคิดให้เขาดูนะครับ ก็ใส่สูตรไปเลยนะครับ เท่ากับตัวนี้นะครับ หารด้วยตัวนี้ คูณหนึ่งร้อย ก็จะให้ดูง่ายๆนะครับ ผมแนะนำก็ว่าให้ให้ใส่ตัวเลขเป็นเป็นหลักแค่สองแถวพอนะครับ หมายว่าให้ใส่เป็นสองดิจิตนะครับ อ่ะ เพราะงั้นนะครับ ร้านนี้นะครับ ขายสินค้าไปนะครับ ห้าร้อยห้าสิบแปดบาทจุดแปดสอง เงินเหลือถึงร้านค้านะครับ ก็คือ สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์ นะครับ เท่ากับร้านนี้นะครับ ขาย เอส เค ยู นี้ไปเหลือ แปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์ ถ้าตีเป็นบาทนะครับ เอ้ย ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ ร้านค้านี้นะครับกำไร ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิ สองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะแล้วถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเราขายไปเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบแปดจุดแปดสอง Lazada หักไปเท่าไหร่นะครับหลักการเดียวเลยนะครับ ก็คือเรามาใส่สูตรตรงนี้เราก็ได้นะครับแล้วเราก็จิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหารตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคูณหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ โอเคตรงนี้นะครับเราอยากรู้ว่าเราขายสินค้าไป ห้าร้อยห้าสิบแปดจุดแปดสอง โดน Lazada หักอะไรนั่นนู่นเนี่ยหักไปทั้งหมดเนี่ยนะครับเนี่ยที่มันเป็นลบเนี่ยเหลือถึงเราอ่ะสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์เท่ากับเราโดน Lazada หักไปนะครับก็คือเราใส่สูตรนะครับก็คือเอา สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์ นะครับหารด้วย ห้าห้าแปดจุดแปดสอง นะครับแล้วก็คูณหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยนะครับเพราะงั้นนะครับเราโดน Lazada หักไปนะครับ เอส เค ยู นี้นะครับ สามสิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราโดนหักไปนะครับ สามสิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เรายังกำไรอยู่ ยี่สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นบาทก็คือเรากำไรอยู่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับเพราะงั้นนะครับผมก็นิยามได้เลยนะครับว่าลูกค้าท่านนี้ที่ที่เข้ามาปรึกษาผมนะครับมีกำไรไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเพราะเขานะครับยังเหลือกำไรแม้ว่าจะโดน Lazada หักไปนะครับ สามสิบจุดหกหก เพราะงั้นนะครับมันไม่ใช่ทุก เอส เค ยู นะครับที่คุณจะโดนหักแบบนี้บาง เอส เค ยู นะครับลูกค้าอาจจะไม่เอา lazcoin มาใช้ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับแต่อันนี้คือเป็นหลักการที่ผมทำให้ให้ seller ดูนะครับว่ามันมีวิธีการคิดนะครับแล้วมันก็ตรงกับความเป็นจริงนะครับเพียงแต่ว่าทุกท่านอ่ะถ้าสงสัย เอส เค ยู ไหนก็ค่อยเอามาคิดก็ได้หรือคุณจะทำวิธีแบบผมก็ได้แต่ถ้าคุณมีเป็นพันเป็นหมื่น เอส เค ยู ต่อเดือนคุณคงมาคิดไม่ไหวเพราะงั้นถ้าคุณคิดไม่ไหวอ่ะผมก็จะมาดูไอ้ช่องเนี้ยช่องเดียวของผมนะครับที่เป็น pivot table ตรงตรงเนี้ยนะครับนะครับผมก็จะพอรู้แล้วล่ะผมขายไปเท่านี้ผมโดนหักไปเท่านี้ผมเหลือเท่านี้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าผมสงสัยรายการตรงไหนผมก็จะเอามาแบบเหมือนสัก เอส เค ยู หนึ่งอะเอาเอามาเอามาใส่แบบเนี้ยให้ให้เพื่อนๆดูนะครับทุกคนสามารถทำได้นะครับทำแบบตามแบบผมที่ผมอธิบายอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบซับซ้อนมันอาจจะดูเหมือนยากแต่ถ้าเกิดคุณทำจริงๆแล้วคุณทำแบบตามผมเป๊ะๆอย่างนี้เลยนะครับคุณจะรู้เลยว่าคุณขายไปนะครับคุณโดน Lazada หักไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือคุณเหลือกำไรกี่บาทแล้วถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันสามารถคิดได้ขนาดนี้เลยนะครับหมายความว่าคุณก็สามารถคิดได้ผมก็สามารถคิดได้นะครับเพราะงั้นแล้ว Lazada ก็ไม่ได้มั่วด้วยเกิดที่ผมบอกคือคุณไปดูรายงานทางการเงินนะครับทุกอย่างมันจะชนกันได้เป๊ะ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 ไม่ผิดแม้หนึ่งสตางค์เลยนะครับผมมาเคยแบบจับผิด Lazada มาหลายรอบแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับความจริงก็คือความจริงครับมันไม่ได้ผิดผมเคยสงสัยผมก็โทรเข้า Lazada หรือโทรหาทีมงาน Lazada ว่าตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับก็ได้รับคำตอบมาที่มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเขาไม่ได้ให้ผมมาอธิบายให้ฟังนะครับแต่ว่าผมอะอยากมาอธิบายให้ฟังตรงที่ว่าทุกอย่างนะครับมันมีคำตอบนะครับมันเป็นคณิตศาสตร์นะครับมันพิสูจน์ได้มันหาที่มาที่ไปได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณขายไปแล้วเนี่ยที่เขาหักคุณไปคุณเหลือเท่าไหร่คุณโดนหักไปเท่าไหร่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์แค่คุณรู้ว่าคุณจะต้องเอาเลขตรงไหนมาใส่ต้องทำแบบวิธีแบบ pivot table อย่างอย่างที่ผมทำคุณถึงจะดูง่ายแล้วก็เป็นวิธีการที่รวดเร็วนะครับจริงๆไลฟ์ของผมก็ที่ที่พูดมาทั้งหมดนะครับที่ ตั้งแต่ต้นต้นไลฟ์จนถึงตอนนี้นะครับมีแค่นี้เองครับที่อยากให้ seller รู้ว่าเราขายไปเนี่ยนะครับเรากำไรเท่าไหร่โดนหักไปเท่าไหร่กำไรกี่บาทแล้วก็กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่คุณมาทำแบบนี้ทุก เอส เค ยู มันคงจะอ่าคงจะแบบไม่ต้องไปทำอะไรทั้งเดือนนะครับเพราะงั้นคุณมาดูแค่เลขตัวนี้ตัวเดียวเลยก็ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยคุณมาดูตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมใส่สีเหลืองไว้นะครับคุณขายไปเนี่ยคุณจะได้ week นี้นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับแล้วคุณก็ได้รับมา สามหมื่นสองพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับแล้วคุณอยากมันจะมารู้อะไรคุณก็มาดูตัวนี้นะครับว่าเนี่ยเขาหักค่า lazcoin คุณไปเท่าไหร่นะครับหักค่าธรรมเนียมการชำระเงินคุณไปเท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่นะครับคุณก็มาดูว่าของคุณถูกไหมแต่ผมเชื่อมั่นนะครับว่าผมจิ้มมาเรียกว่าสุ่มนะครับสุ่ม เอส เค ยู แบบเมื่อกี้ที่มีลูกค้าสงสัยแล้วมาถามผมว่าของเขาต้องได้ สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทจุดหนึ่งหนึ่งนะครับแต่เงินมันเหลือแค่ สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดห้าศูนย์เนี่ยที่ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับมันหายไปไหนครับคุณปอมันผมหาไม่เจอนะครับ Lazada โกงผมหรือเปล่าผมเข้ามาดูปุ๊บก็เลยเป็นที่มาที่ผมมาไล่ให้ดูอาทิตย์นี้นะครับว่าความลับทางการเงินของ Lazada มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแล้วมันไม่ได้มีความลับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถไล่ตรวจสอบกลับไปได้หมดเลยนะครับจริงๆมันมีละเอียดกว่านี้นะผมสามารถทำได้ละเอียดกว่านี้อีกนะครับแต่ผมมาสอนคุณเนี่ยเวลามันจะไม่พอคนยังไม่เข้าใจ Excel คนยังดูไม่เป็นหรือทำไม่เป็นนะครับคุณเดี๋ยวคุณจะแบบเหมือนคิดว่ามันแบบยากจนเกินไปผมคิดว่าเอาง่ายๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้ถ้าเกิดคุณมี basic ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาจัดแบบขั้น advance ให้คุณเลยนะครับว่าคุณสามารถรู้ได้ภายภายในเวลาไม่ไม่กี่นาทีนะครับไม่ไม่ได้แบบเป็นชั่วโมงอย่างนี้นะอันนี้แค่ เอส เค ยู เดียวคือผมต้องใช้เวลาอธิบายให้คุณเข้าใจหลักการก่อนแต่ถ้าเกิดผมทำจริงๆนะครับทุก เอส เค ยู ผมทำมาแบบนี้พรืดเดียวจบเลยนะครับแล้วก็วิธีการมันยังมีอีกหลายวิธีการนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึง concept หรือตัวที่มาที่ไปว่าที่เราจะคิดว่าเป็นยังไงนะครับหลักๆแล้วก็มีเท่านี้เองนะครับไม่มีอะไรมากนะครับคนที่ดูผมอยู่ไม่เข้าใจนะครับคุณดูหลายๆรอบคนที่เพิ่งเข้ามาดูผมนะครับคุณก็ลองทำตามผมดูนะครับถ้าคุณติดขัดตรงไหนนะครับคุณก็ส่งมาให้ผมดูแบบเหมือนร้านนี้ก็ได้นะครับผมจะช่วยคุณคิดให้เอาแค่พอประมาณนะคุณจะมาให้ผมคิดทั้งร้านคุณไม่ได้นะครับอย่างร้านเนี้ยคือเดือนหนึ่งเป็นหมื่น เอส เค ยู ผมก็ไม่สามารถที่จะมาคิดให้เขาได้ทุก เอส เค ยู แต่ถ้าคุณสงสัย เอส เค ยู ตรงไหนเนี่ยผมตอบแทนได้เลยนะครับว่าตัวเลขมันหายไปมันอยู่ตรงไหนนะครับคุณต้องไปดูตรงไหนต่อมานะครับน่าจะจบแล้วล่ะไม่มีอะไรมากนะครับ